ไอ้บ้าไปเอาที่บ้านก็ได้อะอะไรนะบัตรอีกทีนึง อีกทีนึง เอ้ย
ก่อนไม่
เดี๋ยวมึงทำอะไรลูกน้องกู
กินบุญ สาบ
ไม่กี่ยาเลย
โอ้ยแข็งแรง อย่าง
คุณสุวรรณาสวัสดีค่ะ
เมื่อไหร่
เข้าใกล้ไม่ได้
อุ้ย ที่รัก
ฮะ มีอะไร
คุณบัตรจับอันนี้เขาอันนี้สะดุ้ง
เกลียดจะตื่น เนื้อมันก่อนเป็นหนังสือหน้า ไปเก่ง ออกไปแล้วก็หอบแล้ว มันมีอะไร กินยาแล้วก็สิง
โอ้ไม่ร้องไม่ร้องลูกไม่ร้องไม่ร้องคนเก่งไม่ร้องนะคะ
มากเลยก็จะเข้าสิงบ่อยๆว่าไม่ไหว มือไงไม่มีนี่ ตัวนี้แห้ง แข็งแรง เอาขึ้นนะมันต้องไหลเอาลง อ๋อเอาลงอีกแล้ว
ฮะ
หรือว่าระบาด
กินยาได้ไหม ดื้อไหมพี่จาง ดื้อพอ ไป ไป
แม่ไปไหนแม่
เฮ้ยไอ้คนนั้นเป็นไหนวะไอ้คนที่ว่าไอ้แม่ เรียมอ่ะเรียมอ่ะ เมื่อวานผมว่าไม่ตกว่าตกที่สองไม่เห็นมัน พี่พร พี่พรเมื่อวานก็ไม่ได้ตบมันโกหก อีเลียมอ่ะ
เฮ้ยแม่
เลียมมันโกหกเปล่า ไอ้ฝันบอกไม่เจอเลยค่ะ
เอ้ยคนนี้ตบที่รัก
มันก็ตบทุกมุมอ่ะ
เมื่อวาน
แล้วก็ตบทุกมุมเลย
คนที่ไม่ตอบเองรู้ได้ไงเลียม ทำไมเลียมตบอ่ะ เจออยู่ กวนยังไงเลียม มันเมาเลียม
คนนี้อ่ะ
กวนยังไงอ่ะ มันพูดว่าไงอ่ะ
เลียมเหลือทนแล้วนั่น เลียมอย่าลืม K1 เลียมคะยังไงก็ช่างอย่าลืม K1 นะ โอเคปะ
เรียนไม่รู้อะไรคืออะไร
เลียมไม่รู้คืออะไร พวกมึงอะไรกันวะเนี่ย
รู้เรื่อง
แรง แรง แรงแรง เออเป็นไรละ มาเลยค่ะหนุ่มเนื้อนามบอกว่าอยากได้สปา
นะบอสมากินนะไปเหงื่อแตกกันเนี่ย มันนอกตายไม่รู้บอสเชื่อ
หมอปลา3 วันกินข้าวไม่ได้อ่ะ
แล้วกินทำไมอ่ะ แล้วเองเนี่ยเองจะกินแต่น้ำ
ที่รักที่รักอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวของหนูขายไม่ได้
คอแห้งเลยเนี่ย
สนับสนุนเมียไว้ก่อน
อยากกินแต่น้ำวันนี้กินข้าวไม่ลงหรอก อยากกินข้าวไม่อยากกินหรอก
แล้วกินข้าวยัง กินไม่ได้กินไม่ได้
ไม่ลงหรอก แต่อยากกินแต่น้ำ
พูดลองคิดก็กินไม่ได้
เองออกกำลังกายเองวิ่งก็เจ็บแล้วอ่ะ
มันมี L-Carnitine แสดงมันกินแต่เมื่อวานที่บอกจุกอก
กินวันนี้กิน
อ๋อเหรอ
ตอนเที่ยง
ฮะ เข้าไหม
ออกไปแล้วเหรอ
ไม่ออกเข้าเลยอ่ะ เข้าไหมเอาคน เข้าเนี่ย ไป
คุณต้นนาทีสวัสดีค่ะหนุ่มเวียดนาม K1 อยู่แล้ว
เนี่ยบอสนะรู้เรื่องแต่มันหมดแล้ว
คุณวราพรขอบคุณค่ะ
แต่เรื่อง
ทีนี้บ้านนี้ใครไม่เป็นอีสุกอีใสจะเป็นกันอีกเยอะ อีกทีหนึ่ง K1 กับ K1
เยี่ยม
สอนมันหอมมัน
เยี่ยมเป็นไง เยี่ยม ใครเนี่ย ใคร เสือสิง
เสือสิง
ตบเหลี่ยมเสือสิงเจ็บได้ไง มีใคร ตบเหลี่ยม ตบเหลี่ยม ใคร ตีตบเหลี่ยมตบเหลี่ยม แล้วตบเหลี่ยมเสือสิงเจ็บได้ไง ตบเหลี่ยมเสือสิงเจ็บได้ไง ใคร ตบเหลี่ยมตบเหลี่ยม ใคร แล้วตบเหลี่ยม ออกยังนี่ออกยัง นี่ออกยัง อันนี้ใคร ใคร เสือสิงตบเหลี่ยม ตบไม่ออกเลย ไม่ออกอ่ะเอา ไป เอาไม่ออก
อ้าวพี่เลียมยังไม่มา
นี่
เลียมยังไม่มา
ไม่ใช่เดียวใช่ไหม อ๋อนี่เหลี่ยม นี่ใคร
เลียมหรือจักกะเดียม
เหลี่ยม เหลี่ยมอันตบเสือสิง
พอแล้ว
ไม่ใช่นี่ใคร จะตบเสือสิงแล้วเหลี่ยมก็จะไม่เจ็บ ดูเลยมันเรียมจะไม่เจ็บเลยเพราะตบเสือสิง
งงไปแล้วทั้งเสือสิงห์ทั้งเลียมงงไปหมดแล้ว
นี่ใครเสือสิงเหรอเสือสิง
เอาเลียม
ไอ้ตบเรียม ไอ้ตบเรียมเรียมจะไม่เจ็บ ใคร ใคร
เลียมมายัง โอเค โอเค เลียมมาแล้ว
บอสไปเลยโฟกแบตมันหมดว่ะ
ไม่ค่อยดีอะวันนี้
เติมแบตดิ
ไม่ค่อยดี
เติมแบตดิ
กินยาเยอะอ่ะเยอะเหรออ๋อกิน
มึงยืนหาของ
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
กินไปซับซ้อนเลยเหรออ๋อไหนมึงบอกให้กินขวดเดียว
พี่สาว
ที่นี่มันเยอะเว้ย
ไงอ๋อ อ๋อก็กินแทนคนอื่นด้วยอ่ะ
กลัวคุณหมอมัน
เอาไปไหนนะคะพี่สา ไปที่บ้านอะแล้วกระเป๋าตังค์กระเป๋าหนู
ค่ะ
น้อง กระเป๋าดำนะกระเป๋าตังค์
กระเป๋าหรูแล้วก็กระเป๋าดำใช่ไหมคะ
ไม่กระเป๋าหลุยไม่เอาเอากระเป๋าดำ
อย่างเดียวที่เป็นกระเป๋าสตางค์หมอนะคะ
ไม่สีดำนะคะไม่รู้หนูเอามาจักรยานอยู่นี่ เอาไว้ช่วงที่ก็ได้
เรียนไหม
ก็หาคนอื่นไปสื่อแทนนะเหรอเออ อ๋อก็สื่อไม่ได้อะอึดอัดอ่ะ
พี่สุนีสวัสดีค่ะคู่นี้เขาทำอะไรกันเหรอคะ อะไร กูมาไม่ดีกูมาไม่ดีเหรอคะ
ไม่ได้ค้าง มีใครค้างมันมาดูครับ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่ พี่นิตยาสวัสดีค่ะ พี่สุนีสวัสดีค่ะ
ไอ้ด่าแม่ไหม เราไม่ด่า ตบปากกิ้งน้ำด่าแม่อะ บาดหัวเราะดิ
โฟกไปไหนกลับโฟกหอมแก้มดิ เฮ้ยไปไหน
ค่ะน้องเมย์สวัสดีค่ะ น้องนนท์เสร็จเก็บเสร็จหมดยัง
ยังครับเหลือโฟมกับกล่องครับ
ข้างในค่ะเดี๋ยวข้างในเดี๋ยวค่อยไปรื้อต่อเมื่อกี้เพลียตกใจจะเป็นไม่พักหรอกถ้าไม่มีแจ็คกิ้มอะยาว ดูสภาพ <laughs> เรื่องกล้วยๆสวัสดีค่ะ น้องเมย์คะที่ตีหลังคือปัดสิ่งที่ไม่ดีถ้าวันไหนไม่ได้โดนตีเนี่ยเคยถามคนป่วยแล้วว่าถ้าไม่ตีรู้สึกมันไม่ค่อยดีอะค่ะ มันจะ
เฮ้ย
คือ
เฮ้ย
พอแกปัดแล้วอะมันจะแบบสดชื่นเนี่ยค่ะ
เฮ้ยเป็นไง ลูกมึงไม่ผ่านลูกมึงจะมา วันนั้นหัวลูกมึงอะเจ๊ แมวนั่ง มึงดูที่ใช่ลูกมึงเปล่า อ้าว มึงมีชีวิตชีวาไหมเนี่ย มี
นี่เขาหัวเราะอยู่ใช่ไหม
มึงชื่ออะไร ฮะ มึงชื่ออะไรอ่ะ มึงชื่ออะไร
<laughs> คนเสื้อฟ้าเขายืนช่วยหมอปลาเผื่อคนของขึ้นค่ะ
ชื่ออะไรอ่ะ ฟ้า ไอ้เบลนี่วันนั้นแม่ก็มาเยี่ยมให้ตังไป500-600
อ๋อที่เขาซื้อของแจกเขาหมดเลย
มาซื้อของแจกกันหมดเลย
แล้วกลางวันร้องไห้
วันรุ่งขึ้นไม่มีตังกินข้าวร้องไห้
โอ้แม่พระ แม่พระ
เฮ้ย มึงเอาชีวิตมาหรือเปล่าเนี่ย
ดีใจ ดีใจไงน้ำตาไหล
มึงเกิดเพลาใดเนี่ย มึงมองกล้องกูดิ มึงจ้องแบบมีความสุขดิ
ร้องไห้นะเหมือนร้องไห้
ร้องทั้งวันอ่ะแล้ววันนั้นไอ้นี่เขาร้องไอ้นี่เขาหัวเราะ
เรื่องมันเศร้า
หันห น้าชนกันเนี่ยไอ้นี่หัวเราะไอ้นี่ร้องหนูคิดเป็นไง
อ๋อ ก็สนุกนะ
แล้วอีนั่นเสือก
พี่โฟกอะนะ
เป็นไง อะไรลุงแมว ร้องยัง ไม่ร้องแล้ว
อ๋อคุณบุญหลายคะคือหมายถึงว่าบางที
ไม่กินข้าว
คนแบบของขึ้นมันต้องช่วยยึดไงคะเพราะหมอปลาคนเดียวหมอปลาเคยโดนคนไข้ถีบกระเด็นเลยค่ะแบบตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรลุงเบลนั่งดี
ว้าวขอบคุณค่ะภาพชัดนี่ต้องให้เครดิตพี่หมูธนเมธเลยนะคะเพราะพี่หมูเป็นคนซื้อ Wi-Fi มาให้และแถมยังเอาเครื่องถ่ายเอกสารที่ว่า save ค่าใช้จ่ายในเรื่องรูปอีกพี่หมูนะคะแอดมินเพจชื่อหมูธนเมธขอบพระคุณมากค่ะแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆแอดมินทุกคนที่น่ารักในเพจของเพจนี้ทั้งหมดที่คอยตอบงานเพราะไม่มีเวลาอย่างวันนี้ก็ไปขนกระเบื้องมาเมื่อเช้าเพิ่มเติมอีกแล้วก็
โอ้เป็นไงไหมเบามือเยอะไหม แต่ก็หลัง
รื้อโกดังขนของไปที่บ้านเตรียมที่ย้ายบ้านใหม่ก็คือขนทั้งไม้ขนอะไรไปกันเนี้ยเพราะว่า
แต่หน้าตาก็โอเคอยู่นะ
ต้องช่วยกันนะคะตอนนี้แล้วฝนตกวันนี้คือมอมค่ะน้ำยังไม่ได้อาบตั้งแต่เช้า
อะไรลูกโบ ที่ไหน อ๋อ
ตื่นเช้ามาก็ไปขนกระเบื้องก่อนแล้วค่ะแล้วก็มารื้อบนโกดังก็ยังไม่เสร็จเลยตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่อาการปวดดีขึ้นไหม
ภาพชัดแต่สะดุดเหรอคะ
ปวดมันเบาลงแล้วตอนนี้มันปวดตรงไหนมากครับ
มันจะเกิดจากอะไรอย่างเนาะ
หนูถ้าแฟนปวดมากให้เอาลูกไปยี่ขี้ ไม่น่าอีกอาทิตย์ก็น่าจะกลับมาทำงานได้แล้ว นี่ขาดงานมากี่เดือนแล้ว
พี่แมวพี่ตึงหาเนอร์
3 เดือนแล้ว นายกเขาก็ โอเค เพื่อเขารู้ไหมว่ามารักษาในตรงเนี้ย
ที่ไหนนะ
น้องฟ้าคนนี้น้องปวดมา3-4 เดือนแล้ว ปวดจนทำงานไม่ได้
อยู่ที่ไหนคะ
เขาอยู่ไหน
ปะอ๋อแล้วนี่ดีขึ้นหรือยังคะ
คือปวดดีขึ้นแล้ว
ไม่ปวดแล้วเหรอคะ แล้วได้ไปหาหมอทางวิทยาศาสตร์บ้างไหมคะ แสนสาหัสเลยใช่ไหมคะ
ก็ทำงานไม่ได้ มาคือกินข้าวไม่ได้แล้วก็ปวด
มาที่นี่กี่วันแล้วคะ
3 วัน
หมดไปกี่แสนแล้วคะ ไม่ที่เนี่ย อ๋อยังไม่หมดใช่ไหมคิดว่าหมด
พัด เทอะไร อ่ะมอง
แกนยัง สวัสดี
ไอ้ฟอกแบบอิงไอ้ฟอก
จ้าน้องสาว
บัตรบัตร
อะไรอ่ะเนี่ยอย่างกันอะ
พัด
โอ้ยเจ็บ
ทำไมทำไมทำไม พัด
ตอบมาถูกเหรอ
พัด นั่งนะ
พี่นกคนสวยสวัสดีค่ะ สวัสดีขอบคุณค่ะคุณนาวินขอบคุณมากนะคะ คุณนาวินขอบคุณค่ะ อยากให้ บุญหมอช่วยต่อสัญญางาน
เพราะน้องมันเรียนไม่อยาก พอเรียนไม่ได้
อีกค่ะไม่อยากไปอยู่ที่อื่นแล้ว
แล้วหน้าเอาเรียน
ค่ะน้องเมย์เดี๋ยวจะบอกให้นะคะ
เป็นใบไม้อะ แดงเน่า
มันอ้วนขึ้นไหม
ไม่เน่า
ใช่ไหม อยู่บ้านมันแดกไม่ได้เลยเจ๊
ไม่หนาเน่า อ๋อมี ตายง่าย
เออ คุณซุนเฮงซุนฮงหลังๆก็คือ เขาไม่ได้ช่วยค่ะคือเขาเล่นกับพี่โฟกอันนี้แบบรุ่นลูกเขาค่ะ อืม คุณแม่ชี กับวันพุธนี้แล้วค่ะพี่สิงหาพอดีคุณแม่ชีหายงานแต่ว่าอยากอยู่ให้สบายใจว่ามันหายสนิทแล้วนะ
ต้องให้บัตรกับพ่อชายเนี่ย บัตรถามผู้ชายใหม่เนี่ย ส่งไอ้ที่บัตร
ดัง พอสัวอะไรอ่ะ
หมดเรือนวล ง่วงหรือยัง
คุณวันเดอร์ฟูลไลท์คะ
ม่วนเหรอ
ตบเพื่อปัดสิ่งที่ไม่ดีติดมา
ถามว่า ขอต้องมวน
อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอ
แต่ไม่ทำนะไม่อิงอะไรไม่พา
สวัสดีค่ะคุณพัฒพานิช
บอกอะไร
เคอะไร
ไป
เกียร์หนึ่งเอาละ กะเหลี่ยงบอกว่าเคหนึ่งนะคะ
ไปกินข้าว
คุณจิรพักษ์ขอบคุณมากค่ะ
แอร์ ได้หมดตึกยัง
คุณครับ
ไอ้บอสไปแล้วอ่ะ เอ็ก
ที่รัก ที่รัก
เลยพอแล้ว
เดี๋ยวแม่คะเดี๋ยวแม่ มาเลยค่ะ
โน้พอแล้วโน้พอแล้ว
พอแล้วเนาะ เพื่อนๆคะรบกวนฝากเลือกติ๊กที่หน้า K1 ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ
ไปเกียร์อะไร
เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง
เคหนึ่ง
ปะ อะไรนะ K1 เอาใหม่ K1 คือกะเหรี่ยจะพูดไม่ชัดนะคะเขาก็จะบอกว่าเคหนึ่ง
เอาใหม่ อะไร
เกียร์หนึ่งเอ้าแหวงเรียก สวัสดีค่ะ
เอ็มเนี่ยผมเรียนครับ